สวัสดีครับ ผมมาปลูกทุเรียนสายพันธุ์กบพิกุลครับ กบพิกุลก็ทุเรียนสายพันธุ์โบราณ ของจังหวัดนนทบุรี สายพันธุ์นี้ เนื้อสีสวย หวานมันอร่อย น่าสะสม ทุเรียนสายพันธุ์ดีๆครับ นี่ก็เรามาปลูกสายพันธุ์ทุเรียนกบพิกุลครับ กบพิกุล ลักษณะใบกบพิกุล เรามาปลูกกันเลยครับ วิธีปลูกก็ยกโคกขุด พอประมาณตื้นๆ แล้วก็ห้ามใส่ปุ๋ยในก้นหลุม ถ้าเราใส่ปุ๋ยแล้วอาจจะเป็นกรดออกแก๊ส ก็จะมีปัญหากับต้นทุเรียนของเรา ต้นทุเรียนสายพันธุ์หายาก ก็กว่าจะได้สายพันธุ์นี้ก็ตามหาตั้งนานครับ แต่เดี๋ยวนี้ก็สามารถเข้าไปซื้อในเพจได้ อนุรักษ์สายพันธุ์ทุเรียน เดี๋ยวนี้ก็มีเยอะหลากหลายสายพันธุ์ คนไทยบ้านเราก็นิยมตามหาสายพันธุ์โบราณที่สายพันธุ์ดีๆ มาปลูกเพื่อกินและการค้าในอนาคตครับ เรามาปลูกกันเลยครับ ขั้นตอนแรกก็ เราต้องดูก้นถุงก่อนครับ แต่ทุเรียนที่ต้นเล็กๆไม่น่าจะคดครับ เพราะว่าประมาณปีเดียวเอง อ่ะ ต้องเล็กขนาดเล็กก็ยังคดครับคดเหมือนกัน มีรากคด นี่ครับ รากคดนี่ก็ถ้าเราไม่ได้อ่าคดเยอะครับ เราต้องตัด มันต้องไปเสียดาย นี่ครับ ขนาด ต้นทุเรียน อย่างเล็กก็คดแล้วครับ เพราะว่ามันเปลี่ยนถุงแล้วก็ตัดทีหนึ่ง รากก็จะงอกอีกทีหนึ่งแฉะ เป็นสองแฉก ถึงก้นถุงก็จะแบน นี่ก็เรามาปลูก ในก้มลุงก็ ไอ้รากนี้จะจะเริ่มเติบโตมันยากครับ เพราะมันคดแล้ว ครับเรามาปลูกกันเลยครับ กบพิกุล กบพิกุลนี่ก็ เนื้อ สีสวย สายพันธุ์กบพิกุลก็ ทางประกวดก็ห้ามลงไปประกวดแล้วครับเพราะว่ามันจะได้มันจะชนะตลอด การ ที่นนประกวดสายพันธุ์กบพิกุล เขาจะไม่ให้ลงไป ลงประกวดเลยครับเดี๋ยวนี้กบพิกุลนี้ มัน คณะกรรมการพิสูจน์แล้วว่าต้นนี้อร่อย ก็เลย ทางประกวดไม่ให้ลงสนาม ครับเรามาปลูกกันเลย ตามหลักก็ต้นนี้ ปลูกไม่ค่อยดีเท่าไหร่เพราะว่ายอดกำลังแทงอยู่ แล้วก็เราก็ตัดรากอีกทีหนึ่ง เสี่ยงดูครับ วิธีปลูกก็ ยากลบ ปาก ปากถุงให้มิดชิด ต้องเผื่อไว้ นิดนึง ปลูกทุเรียน ถ้าเราเตรียม ให้ให้ ครบทุกอย่างก็ ประมาณสิบนาทีเองปลูก ปลูกแบบง่ายๆ แต่ทุเรียนชอบที่สุดก็ ต้องใส่ใจครับ ต้องดูแลสม่ำเสมอ ต้อง ต้องวิเคราะห์ หน้าใบ เขาต้องการอะไร ต้องการน้ำ ต้องการปุ๋ย เป็นโรค ต้องดูแล ถ้าเราปลูกทิ้งไว้ตามธรรมชาติ ก็ไม่แนะนำต้องดูแลต้องใส่ใจ ใส่ปุ๋ยอย่างเดียวเดือนละครั้งก็ ยังไม่ดีพอครับ ทุเรียนชอบใส่ใจ พืชที่อ่อนแอครับ เราต้องศึกษา หลายๆอย่าง ประมาณนี้ครับโคก แล้วก็เรามาเอา เราเอาหญ้ามาปิดอีกทีหนึ่ง หญ้าแห้งก็ได้ นี่ก็สวนที่เหลือก็ เราต้องปรับหน้าดินให้เสมอ นี่ครับ ต้องปรับหน้าดิน ให้เสมอ เราจะทำแบนเป็นแบนก็ได้หลังเตาก็ได้ซาลาเปาก็ได้ แล้วแต่พื้นที่ครับ แต่โคกนี้ผมจะทำ แบบแบน แล้วจากนี้หลังจากนี้ก็เราเอาหญ้ามาปิดครับ เอาหญ้าแห้ง เพื่อรักษาดิน ให้ชุ่มชื้น รดน้ำให้ชุ่มเลยครับ น้ำขนาดนี้ไม่พอต้องเอาอีกครับ ประมาณยี่สิบลิตร ครับ เราปลูกกบพิกุลไว้แล้วสะสม อย่างละต้น เพื่อ จะได้ขยายพันธุ์ต่อ คลิปต่อไปก็เราจะมารีวิวแต่ละ แต่ละ สายพันธุ์ เพราะว่าผมสะสม สายพันธุ์ก็ เยอะเลยครับ สำหรับวันนี้ก็ ที่มาชม ดูการปลูกทุเรียน มือใหม่ของผมก็ ขอขอบคุณครับสวัสดีครับ